สวัสดีจ้า เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกๆ คน มื้อนี้ยายนงค์พามาเบิ่งมีดโต้น้อย กับมีดโต้ใหญ่ค่ะ มีดโต้ปลายตัด มีดโต้หัวตัดทั้งสองค่ะ อันหนึ่งด้ามบ้อง อันหนึ่งด้ามไม้ประดู่ มาเบิ่งอันนี้เนาะค่ะ มาเบิ่งอันแรก นี่ค่ะ มีดโต้น้อย อันนี้ 2 คูณ 9 นิ้ว อันนี้ 2 คูณ 9 นิ้ว มีดโต้น้อย 2 คูณ 9 นิ้ว เบิ่งสัน เพิ่นบอกว่าเอาสัน 3 มิล 4 มิล เพิ่นจะเอาไปปาดบักพร้าวไหม เฉือนบักพร้าวไหมคะ เพิ่นเฉือนบักพร้าวเนาะ เพิ่นบอกว่าเอาบางๆ เด้อยาย ว่าซั่น จะเอาไปเฉือนบักพร้าว อันนี้ก็จัดให้ค่ะ สันบาง นี่ คมบางมากๆ เลยค่ะ เบิ่งว่าคม สำหรับเฉือนโดยเฉพาะนะคะ เฉือนบักพร้าว สงสัยเพิ่นขายบักพร้าวมั้งเนาะ เฮ็ดบักพร้าวขายมั้ง ลูกค้าเพิ่นขายมะพร้าว เพิ่นขายน้ำบักพร้าวบ่ เพิ่นบอกว่าสั่งมีดโต้น้อยไปเฉือนบักพร้าว 2 คูณ 9 นิ้ว ราคา 400 บาทค่ะ ราคา 400 บาทนะ บางมากๆ เลยคม ด้ามไม้ประดู่ เฮ็ดเฉือนบักพร้าวอย่างเดียว เพิ่นบ่ได้ฟัน นี่ค่ะ สวยมากๆ เลย ชุบเฉพาะทาง เอ้ย ใส่เฉพาะทางเนาะ มีด มาเบิ่งอันนี้ค่ะ อันนี้มีดโต้ 3 คูณ 16 นิ้ว ราคา 400 บาท 16 นิ้ว วัดจากปลายมีดสุดด้ามมีดเนี่ยค่ะ 16 นิ้ว วัดจากปลายสุดด้าม 3 คูณ 16 นิ้ว ราคา 400 บาท ด้ามบ้องนะคะ ทั้งสองนี่เฮ็ดจากเหล็กแหนบ ทำจากเหล็กแหนบนะคะ อันนี้คมคือกันค่ะ ใส่คมมากๆ คือกันค่ะ เบิ่งสัน อันนี้เพิ่นเอาสันบางๆ เลยค่ะ เพิ่นบอกว่าเอาบางๆ เด้อยาย บางที่สุดว่าซั่น เพิ่นเอาไปหยังค่อยเอาบางที่สุด เพิ่นไปหั่นหยวกกล้วยต้มให้หมูแหมค่ะ เพิ่นไปหั่นหยวกกล้วย หั่นต้นกล้วย เอาต้นกล้วยฟันมาเป็นต้นเป็นต้นแล้วก็มาหั่นเนาะค่ะ สับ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  ใส่ไอ้ต้มใส่ห้ำแหม เพิ่นก็เอาไปต้มใส่ห้ำไว้ให้หมูค่ะ นี่ เพิ่นบอกเอาบางบาง เอาบางที่สุดซั่น ยายนงก็จัดให้ค่ะ บางมากๆ เลย 2 ถึง 3 มิลนะคะ สำหรับหั่นโดยเฉพาะนี่ คม ชุบแข็งขนาดเลยค่ะ เพราะว่ามีดหั่นเนาะ มีดหั่น เอาไปสับสับต้นกล้วย ไว้ต้มให้หมู สับแล้วก็เอาไปต้น สับมุนๆ แล้วก็ต้มใส่ห้ำไว้ให้หมูกินนะคะ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดโต้น้อย อยากได้มีดโต้ใหญ่ก็โทรมาหาตาแว่นยายนงได้ที่ 093-496-3852 สิเอาไปใช้งานน่ะ อันใดก็บอกยายนงค่ะ ใส่สับใส่ฟันใส่นั่นก็บอกยายนงจะได้ซุบให้ถืกเด้อค่ะ มื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า